สบายดีสวัสดีพี่น้องมันนี่กมาพบกก็เขาคอเกับน้องที่สองสาวปอหัวยังมื่อนี่เขากัอยู่ประทัดอีหังเนาะนครไก่ซอนแขงสวรรค์เขตเนาะพี่น้องมันนี้เขากันที่มาขอพรเนาะมื่อนี่เข้ากันที่มาไหว้พระขอพรตอนนี้เข้ากันที่ไปซื้อเอาไปบูชาดอกไม้ มาก iesen, autant, horses, at, ับเบาเล้ากับสาวเล้าแล้วกันสาวนุ่ยพี่น้องอันนี้เป็นนุ่ยก่อนสบายดีพี่น้องสบายดีสาวนุ่ยบารล้ากับสาวเล้าบ้านครัา ทด่พบปะสัมสะัดถึงบรรดาทานที่จะเข้ามาในภขเดิมระธาตุอ้ต้องมาซื้อวัดพระตูสากรสังสาราสองพักกีต่อคน เอนนี้เขตอนนี้ฮาก็สีอยางไปซื้อเอาปีกเนาะปีเขาวัด เข้าในกูเลยแดดแห้งเนาะมันบุหรี่มาเหมือนเกือบสองปีสองปีสามปีได้เลยนะเนาะเราเพิ่งจะได้มามานืนอีงมากับสาวนุ่ยแล้วก็บบาลากับซาลานะ่น้องเพิ่งเข้าไปข้างในทาเขาเลยกอน ยิงหัิงหันเนาะตอนนี้เจ้าฟีก่อนตอนนี้เจ้ฟีก่อน,อ,น,อ,นอ่าได้บิงรอบๆไปได้จังไปไหวก็ได้ข้าอย่างนึงแล้วก็นวคนมาไหว้ก็ลายเด้มันคนมาไหว้ลายมวันนั้นมันเป็นวันอาทิตย์เนี่คนอาจจะลาย ไปสาวกันเลยไปสาวกลายเนาะลายรูป็นวันตอนนี้เบาลาวกับซาลาวเพิ่นก็ได้ไปจูดถูมเนาะกับซิบูซาขอพร วันนี้จะเป็นบัลบูซาเอาถูกเนาะปืิทีสิบไปไหวผาถัดอิงหังเนาะเมื่อนี้คนคนขนาดจะลายเนาะเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์แดดแหมขนาด ตอนนี้สาวๆคนกำลังไปบูชาถูบนะพี่น้อง ตางไกลทางไกลทางไกลทางเดือเนามีชัาอากเบาโดาเราสเดเวยหน่อยเถอตอนนี้กำลังจุดทุก หลังจากสับใบแล้วเนาะทานมีคัดทาได้ก็เลยได้มาจากเราบริจาคเนาะโปรโมทนาเนาะเพื่อระายตั้งคณะกรรมการได้ก็เลยได้เอ่อมาจากไก่จากไก่จากไก่จากเนื้อเนาะมีคัดทาเอ่อจากเราบริจาคเนาะโปรโมทนาเนาะเพื่มระาตั้งคณะกรรมการอยู่ตั้งเต็มอยู่ได้อแล้วจากการที้ทานพันสมองดีเนาะมาจากปันสะพานเหนือเนาะนครปฐศน์เราบริจาคหาพิพัฒน์จูเนาะอันนี้นะครับน์ได้ก็เลยได้ขอบุนขอบุญขบุญได้ลาย สาวนคำนำตูเด้อู่ดีมีแห้งดอกประคุมสุมเย็ยในคอบครวมาตนาการจูการงานอะไรเด้อป็่เด็กวันณะสุขภละมันยิ่งมันเยืน,น,นยถ้าถ้อวายังไม่ทานได้เรามีศรัทธาอย่างมาบริจาคเราโปโมทนาเรากระกระเซินอะไรเด้อ ตอนนี้เป็นกับขอพอดแล้วมนทิบร้อยเนาะขอเชียร์ทูบดอกไม้คันบักเบงไปวางอยู่หน้าพระธาตุ วันนี้เบิกบกราบปคอพอดแล้วทีบร่อๆนะเนาะบ <c oughs> ้านนี้ก็ผู้แหละพากันไปหาเสียมทรงเสียมซีลูกข้องน้ำเนาะน้ำศักดิินายูดีมีแหง แดดเนาะวันนี้นเนาะแดดแห้งแดดแห้งตอนนี้เขาก็ไว้พระคอพรแล้วเลยเนาะพี่น้องเขาก็ชิยังไปคุณแล้วนะคะเสียมศกเสียมซีเนาะ แดดขักอะไรมืีแดดที่ว่าเก่าแก่มานานเนาะนปราทาดอิงหังเนาะ

ซาซาแพรออกสองนี่สิบเอ็ดกับสิบสองอันนี้กับสิบสอง ซาวหนยก็สิบสองสองานยได้สิบสองเราปล่อยเสียงใหม่แล้วมันออกมาสองสองเสียงใหม่คนเรางเนพี่นองตรงกันนะเออคือตรงแท่เลกันที่ไร

อันนี้แบบพัก uk, ยกหยกกระกได้เด่าพระสาตวอยู่ช่วงสวรรค์อินทอินชาปันผาพรสิบอย่างแล้เจึงผางลงเกิดมอคนบุญกุศลของนามมีมากงามสูภาพสุดส่วนกายาสมอินทาประทานพรถุกอย่าง ไทห,หักส้างจกได้บูชาวาสนาของเจ้าสูงส่งเนือ้อนงสุดพุดสะดีถุกอยากค่ะเลยเออได้กันดีเนาะได้ดีได้ดีอันนี้เป็นอะไรกันที่ชิจงผูกกันที่ชิงเป็นอะไรเนาะสักคันติดพันเหมือนเนาะเป็นกันไฮโซ พกห่อผ้ามาพกพอกันในดงกวง้างเขาวงกตระวังเวนเวนวแว่นระวังแวดสมซ้นด้วยเห็นหน้าพั่มกันจนอดกันความดีใจไว้ไ่อยอยู่บยทบเท้าล่มคิวไห้ต่อกัน,กนขาดข้างนั่นทั้งมวลหมู่เซนาได้กัน ัน2เนาะก็ด <m uch as> <G> ีกันดีเนาะดีทั้งสองชาวแพก็ดีชาวหน่อยก็ดีชาวแพเพิ่นลูกกองดังๆแ่น that uh -huh. <laughs> อัน่งเกสิ่งไม่หงมาสมสิสมแทดังวังได้เหนือนังพญาวททพานเนี้ในแก่อินทาพานเถื่อแรกงานดวงลาเถื่อสะคนชัดพิจรณในองค์ขง่องแงนีว้างในคัดินทาอิ่นทาพานได้แล้ว พหมอะว่างคืนปงทำลายหนุ่มเนี่ยเอาไว้ทวามจินว่างนีกคมดีแปดอย่างแคร์เกะพยามเจ้าชมด้ามดังประสงค์กันนี่ภัยหากได้ซัดท่าสุมเสือสุมเสือหยกใส่เก้าบูชาไหวแมนดีดีอืออยู่ทยก

นักสเเอนและนักแขงสะโพยกไปแล้วเมื่อกี้นีตอบตอนนี้สะเหน่อยเห็นอาทีไทมเนาะนักเจ้าของโยกแล้วเมอกี้แขนงเสร็จนะสะหนุ่อยยกขึ้นเนาะสะสยหยเเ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  ตอนนี้เาตอนนี yeah well, ้โลูอ yeah, ่าตอนนี้สาวๆเพื่อกาิลูกคองหยกหินกขคุดหนักนะดังนี่ด้อคำพูดนี้เห็นได้กคสมมอย I <laughs> do กระดอนอยอกากจะสักค่าฝากคอนเสิร์ดึกหน่อยด้วยตอนนี้วายผ่าคอพรอแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องและ สำหรับคลิปนี้ซาวแมงป่ปองขจิคอจบลิปเอาไว้เพียงสนีน้เด้อพี่น้องเมื่อน,นี้กมา,าไหวพ่าคอพรอ,อยู่ประทัดอิงห้งงนาะงพี่น้องเนาะผู้ใได้มาก,ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพอนในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อดไปหรับพี่น้องสบายดี